สวัสดีครับ ผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลเด้อครับเด้อ นี่ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหมอลำครับ อีสานผู้ไทยครับ เพิ่นว่าอีสานผู้ไทย เพชรโพธิ์ทองครับ อันเว้าผิดบ่ถืกกะขอโทษขออภัยเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นบอกผมมา อีสานผู้ไทยเพชรโพธิ์ทองครับ นี่แหละครับ นี่ครับ หมอลำคณะใหญ่ครับ 200,000 ครับ เพิ่นว่า 200,000 นี่ครับ เพิ่นสิเล่นอยู่บ้านม่วงเด้อครับ บ้านม่วง บ้านดงแดง ตำบลเป๊าะครับ อำเภอบึงบูรพ์ครับ นี่ครับ นี่ งานบุญครับ งานบุญ แต่อ้อมสังกะสีครับ อ้อมอยู่สังกะสีครับ แต่ฟรีครับ ฟรี หมอลำนี่ฟรีเด้อครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นกำลังตั้งเวทีครับ หมอลำนี่ฟรี ฟรีครับ ราคา 200,000 ครับ เล่นสอดแจ้งจ่างป่างครับ นี่แหละครับ พามาเบิ่งครับ งานบุญครับ งานบุญเพิ่นครับ ไผอยากมาก็มาเด้อครับ ของฟรีครับ ของฟรีครับ นี่เพิ่นกำลังมาตั้งเวทีก่อนครับ รถหมอลำยังบ่ทันมาครับ รถหมอลำยังบ่ทันมาครับ เวทีมาแล้วครับ เวทีมาตั้งแล้วครับ สถานที่กว้างครับ บ่ต้องเว้าถึงสถานที่กว้างครับ นี่ครับ เข้าไปข้างในก็เป็นเฮือนเจ้าภาพครับ เฮือนเจ้าภาพอยู่ข้างในครับ นี่ครับ สถานที่กว้างใหญ่เลยครับ นี่ มาเด้อครับ มาเบิ่งหมอลำครับ กำลังตั้งเวทีครับ นี่คือเวทีมาแล้วครับ แต่ชุดอย่างอื่นยังบ่ทันมาหมดครับ มาแต่เวทีครับ <laughs> เวทีมาแล้วครับ นี่ครับ มื้อแลงนี่ครับ มื้อแลงนี่ครับ ตอนเช้ามีรถแห่ครับ รถแห่คันใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่คือรถเวทีมาก่อนครับ หมอลำยังบ่ทันมาครับ ลำสอดแจ้งจ่างป่างครับ เจ้าภาพเพิ่นว่าครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่แพงดอกครับ ในราคาส่ำนี้ครับ ราคา 200,000 บ่แพงครับ เป็นหมอลำใหญ่ครับ เวทีใหญ่ครับ นี่ครับ มาเร็วอยู่ไหนหมอลำนี่ <laughs> มาหมอลำมาเร็วอยู่ว่ะ
บ่
แม่นครับ
บ่ายโมงหรือบ่ายสองเลย บ่ายโมงเหรอบ่ายโมงกว่าแล้ว
ตั้งเวทีแป๊บเดียว
บ่
แม่นตั้ง
เขาตั้งบ่โดนบ่
แม่นเวทีเราตั้งบ่โดนดอก
ขนาดแถวนี้ขนาดนี้เขาได้ออกงานเดือยอยู่บ่ คือเขาจ้างเวทีแถวนี้มาใส่ซื่อบ่
ผมก็บ่ฮู้เด้อ
จะเอาทางแข็งมาลงให้เจ้าตัวบ่
บ่ครับผมบ่ได้มาลง
มีคนหูบ่ล่ะว่ามีหมอลำ
มีฮู้อยู่
บ่
แม่น มันบ่มีหมอลำเลยแสดงว่ามื้อแลงคนหลาย
บ่
คนหลายแฮง เพราะว่าเขตนี้
หมอลำแถวนี้บ่มีเลยติ
ผมบ่เห็นมีหมอลำ
อืม
ต้องอยู่ฟัง
เขาจอดเลย
ฟังแต่การแต่ มือเช้า แต่ยามมื้อเช้ามีสิทธิ์ออกมาบ่ได้คันบ่หมอลำ
เอาเขาจะบ่ให้ซ้ำนั่นบ่ฟังหนังเขาเลยมาที่ใด
แล้วมันสิมีรถมีหยังมา
แม่นเวทีหมอลำก็สิเข้าทางนี้ล่ะนี่รถหมอลำเขาก็สิมาอีก แต่รถหมอลำยังบ่ทันมาครับ
หมอลำเขามานี่เขาก็เข้าข้างหลังนี่
แม่นเขาก็เข้า
เขาบ่ได้ไปอยู่ข้างหน้า หม้องหันมีสิทธิ์อันตาม
แม่น
พอมันก็เล็กก็ยังไงมันอาจจะ ยามมื้อเช้าก็สิออกมาบ่ได้
เห็นแล้วตอนนั้นขึ้นสุดแล้ว ขึ้นลำโพงแล้วนะ ฟังนะเขาต้องได้รถแล่น มาทางหน้าอยู่แล้ว
รถไฟสิแล่นข้างหน้า
มาลำกัน
หมอลำเขาอยู่ข้างหลังเขาบ่ได้อยู่ข้างหน้า
บ่เขาก็จะเอาลำโพงเอาอิหยังก่อนเอาเครื่องเสียงแข่งเขามาเขาจะมาแล่นทางนี้
นี่เด้เขาเกตไว้เรียบร้อยแล้วนี่ เขาเกตให้รถแล่นได้เรียบร้อยแล้ว
จมรถพวกนี้ต้องแล่น
สิกลับทางไหน
กลับมาฟังหนังก่อน ฟังหนัง
เดี๋ยวดีแบบโน่น ตอนนี้เขาบอกนี่เขาก็ ขายทั้งนี้ล่ะ
แม่น
แค่นี้แค่นี้เสียรถ ฟังคุณละฟังเรียบ
บางปีที่แล้วก็เออนุสาอยู่นี่
บ่อยู่เดือนนี้บ่
แม่น แม่น
คนหลายบ่
เออนุสาคนหลายครับ
เอางานหยัง
งาน เออนุสางานบวช
บุญอาถา อืม
งานบวชของหลานเราคือกันแหละของลูกหลานเราคือกัน
โอ้เฉพาะเรามักจ้างหมอลำเนาะ
แม่นเขาจ้างหมอลำนี่
อันนี้เขาจ้างหลายปานใด
ตัวนี้200,000
โอ้
200,000นี่หมอลำคณะนี้นี่ 200,000
โอ้ปีกายงานหลานเราบวชแล้วก็จ้าง
แม่นแม่น
บัดตอนนี้งานอาถา
แม่น อาถา
อืมโอ้โหผู้เคยมักจ้างก็จ้างดีตัวล่ะ
มีเงิน
คนมีเงิน
เออก็นั่นล่ะเพิ่นก็เพิ่นมีเงินนั่นล่ะเพิ่นก็จ้างดีซั่นดอก
ผู้เพิ่นมีเงินจ้างหมอลำไง
เรามีเงิน
เออ
อืม
แล้วคือว่า
โอ้ปีกายก็อยู่เด้อนี่บักเออนุชา
แม่นเขาอันนั้น
ผู้บ่มีเงิน200,000 นี่บ่แม่นขี้หมูขี้หมาเด้
คือว่าเขา พี่น้องที่พักเราอันนั้นอยู่เมืองนอก
อืม
เพิ่นได้จ้างคณะหมอลำมีแต่ใหญ่ๆ
บ้านเฮาหมอลำซิ่งก็ถึงยาก
เออ อันที่แม่เพิ่นก็จ้างบักนี่นึงเนาะตั้ง 200,000
แม่น แม่นตัวนี้ก็จัง200,000
เออ ก็ตั้งว่า200,000พุ่น นี่รักษาเพิ่นเลย
ปีที่แล้วคนอย่างหลาย
อ๋อ
งานบวช
เออ
นี่ก็วิทย์จากหมอลำแล้วก็รถแห่ใหญ่
เออ
มื้อนี้ หมอลำลำยามกลางคืนแม่นบ่รถแห่ใหญ่ยามมื้อเช้า
เอามื้อเช้ารถแห่อีกซั่นบ่
แม่นมื้ออื่นรถแห่พุ่นน่ะ
โอ้แห่ไปบวชแห่นาค
บ่แม่นตัวนี้
แห่นาคเพิ่นแห่ยามมื้อแลง
มันแห่อันนั้นนี่
เราเพิ่นไปบวช
บ่ได้บวชเด้นี่งานนี่
ลางเที่ย
แห่อาถาบ่
งานอาถานี่งานอา
แห่อาถา
อาถาไปทอด
ถา แม่น
แห่ไปทอดยามมื้อเช้า
อืม
บ้านเฮาเพิ่นก็แห่ยามแลงแล้วยามเช้าไปแห่ไปทอด
แต่ละบ้านเฮ็ดบ่คือกันได นั่นล่ะแต่ละบ้านเฮ็ดบ่คือกัน
บ้านเฮานี่เพิ่นสิแห่ยามมื้อแลงแห่ของยามมื้อแลง
แม่น
ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ไปทอดวัด
เดินลงก็ดี แดดแจ้งแดงแจ๋ดีอะ
อยู่ทางยโสนี่เขาจ้างคณะ300,000กว่าพุ่นตั่ว
แต่เขาป้องกันหมดเลย บ้านนี้เขาป้องกันไว้หมดเลย เขาสิมีสังกะสีแอม
บางบักเอนุชาก็แอบบ่
ไปเยี่ยม
แอมหมด
โอ้
เด็กน้อยผู้ให้
แต่ฟรี
แล้วมาตีกันบ่
ผมบ่ฮู้เด้อตัวนั้นแต่
งานฟรีล่ะ
แม่น
คันล้อมทั้งนั้นปลอดภัยบ่
แม่นมันปลอดภัย
คือเจ้าสิตีกันเจ้าต้องคิดว่าสิออกไส
ออกไสแค่นั้นล่ะ <laughs> ออกบ่ได้ครับ
เขาขังซุมไว้ เขาขังซุมไว้สหมันเจ้า
แม่นนี่เขาก็จ้างมาแต่ถ้าเบิ่งนี่ ก็จ้างมาอยู่แล้ว
สหแล้วบ่เที่ยวตำรวจกับอปพรเขาร่วมซอยกัน
แม่น
แล้วว่าเจ้าสิมุดดินหนีได้บ่
หนีบ่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาก็เอารถมาตั้งแล้วนี่เดี๋ยวเขาก็เอารถอันนั้นมาไว้ดิ
รถตำรวจ
แม่น
เขาจะนอนคนเจ้า
พี่ฟ้ามุขามีเดีย อยู่ข้างล่างคุณ
200,000 มันก็ได้ฮอดแจ้งนะ
สอดแจ้งสอดแจ้งเพิ่นว่าสอดแจ้งเพิ่นบอกผมอยู่นี่
หมอลำสิ่งเดินวิชากับแสนกลัวแสนกลัวกับบ่แกง
แม่น บ่แจ้ง
คืนนี้
เนี่ยตัวนี้สอดแจ้งเพิ่นว่า
อันนี้ก็สิฮอดแจ้ง
ป้าเนี่ยเอาเงี้ยเอาขาหลัง
ก็ได้อยู่ได้เมืองฮอดแจ้งงานบุญกองฮอดแจ้ง
ขายมวลขายของอะ <laughs> ขายของมวล
แม่นก็ไคอยู่
บัวดิใส่สอง
ต่อไปมีคนเหรอแต่บ่มีคนหลาย
มี เจะเสียผม
เพิ่มอีก4-5 หมื่นก็ได้
แม่น
ซ่านเหล้า
แม่น สร้างเราติดงานบ่อย่างเพิ่นบ่เอา
แม่น
อาจสิติดงานอย่างเราบ่เอา
พอช่วงนี้มันหลังสงกรานต์มันงาน
แม่นงานเขาหลาย นี่คณะนี้ผมบ่เคยได้ยิน
เคย
เคยได้ยินบ่เจ้า
ได้ยิน
บ่
ถ้าโดนๆคันปกติทั่วไปมันก็ บ่มีคนจ้าง อย่างเราไปจ้างเราก็ต้องว่าระเบียบผสมสาวน้อย
แม่น แต่นี่มันแต่ตัวนี้มัน200,000พุ่นเด้
200,000เพิ่มอีก4-5 หมื่นได้ซ่านเหล้าเลยแหละ
มาอีกแล้ว ไปก่อนครับ
รถหมอลำสิลงมา
รถหมอลำสิลงมา <laughs> นี่ครับ เอาสำนี่เด้อครับ มื้อแลงอย่าลืมเด้อครับอันไผบ่มีบ่อนไปอยู่นี่แหละครับบ้านม่วงบ้านแดง ตำบลเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์ครับ เอาสำนี่แหละครับหวัดดีครับ